สวัสดีครับพี่น้องในความรักของพระคริสตเจ้า วันนี้เรามาพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก เทศกาลธรรมดา เราจะได้ยินเรื่องราวของบรรดาศิษย์ที่กำลังฟ้องพระเยซูเจ้าว่า มีคนใช้นามของพระองค์ ซึ่งในสมัยก่อนวิธีขับไล่ปีศาจที่นิยมกัน วิธีหนึ่งก็คือการอ้างพระนามของผู้ที่เหนือกว่าปีศาจตนนั้น เมื่อปีศาจได้ยินนามของผู้ที่เหนือกว่า ปีศาจก็จะสิ้นฤทธิ์หมดหนทางสู้และออกจากคน หรือบุคคลที่สิงอยู่ วันนี้นักบุญยอห์นบังเอิญไปพบชายคนหนึ่งกำลังขับไล่ปีศาจอาศัยพระนามของพระเยซูเจ้า ยอห์นจึงห้ามเขาเพราะเห็นว่าไม่ได้เป็นพวกเดียวกันแล้วมาทูลพระเยซูเจ้า แต่พระองค์ตรัสตอบว่าอย่าห้ามเขาเลย ไม่มีใครทำอัศจรรย์ในนามของเราและต่อมา จะทำร้ายเราได้ พร้อมกับให้หลักการอันยิ่งใหญ่แก่เราคือผู้ใดไม่ต่อต้านเราก็เป็นฝ่ายเรา พูดง่ายๆก็คือพระเยซูเจ้าสอนให้เราเป็นคนใจกว้าง พี่น้องครับเมื่อเรารับใช้พระเป็นเจ้า เกียรติเครดิตหรือคำสรรเสริญทุกอย่างเราก็ให้กับพระเป็นเจ้า เราไม่ได้ให้กับตนเองหรือเราทำงานเพื่อตนเอง เราทำงานเพื่อกิจการของพระเป็นเจ้าจะได้เกิดผลต่างหาก เราจึงต้องทำตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าทำงานในส่วนของเราให้ดี พร้อมกับไม่ไปดูถูกงานของคนอื่น หรือมองว่าคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเดียวกันกับเราเป็นศัตรูหรือเป็นคนไม่ดี เพราะว่างานจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าสิ่งที่คนอื่นคิดหรือสอนนั้นจะมีคุณค่าสักเพียงใดก็ต้องวัดกันด้วยผลงานเราทุกคนได้รับพระจิตเจ้าเมื่อเรารับศีลล้างบาป เพราะฉะนั้น เราทุกคนจึงต้องทำหน้าที่ของตนและที่สำคัญก็คือการส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะว่าเราเป็นทีมเดียวกันคนที่ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ก็อยู่ทีมเดียวกันกับเรา ในเมื่อเราทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ก็ทำให้เราได้กลายเป็นสมาชิกในอาณาจักรสวรรค์ และทำให้เราได้มีชีวิตนิรันดรอย่างแท้จริง เราจึงสละน้ำใจตนเอง เสียสละทุกสิ่ง และพร้อมปฏิเสธตนเอง เพื่อจะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ก่อนหน้านี้พระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาศิษย์ว่าผู้ใดอยากติดตามเราก็เลิกนึกถึงตนเอง เพราะการปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงนั้นก็คือการกระทำแบบพระเจ้า ปรารถนาแบบพระเจ้า และการคิดแบบพระเจ้า ทำได้อย่างนี้ชีวิตจึงจะมีคุณค่า มีความสุข และมีสันติอย่างแท้จริง ใครก็ตามที่ทำงานของพระเป็นเจ้า ก็ย่อมเป็นคนของพระองค์ พระเยซูเจ้ายังพูดอีกว่า ผู้ใดให้น้ำท่านดื่มเพียงแก้วหนึ่ง เพราะท่านเป็นคนของพระคริสตเจ้า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า เขาจะได้บำเหน็จรางวัลของเขาแล้ว ใครก็ตามที่เอาน้ำให้สาวกดื่ม เพราะเห็นว่าสาวกเป็นคนของพระคริสตเจ้า คนนั้นก็จะไม่ขาดบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้า เราทุกคนเป็นสาวกของพระเยซูเจ้า เราทุกคนเป็นผู้ที่ติดตาม เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ใครก็ตามที่ช่วยเหลือเรานะครับ พี่น้อง คนนั้นก็จะได้บำเหน็จรางวัลอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รับใช้ซึ่งกันและกัน เราจึงเป็นทีมเดียวกัน พระเป็นเจ้าอวยพรเรา เมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราเห็นพระพรของพระเป็นเจ้าที่ประทานให้แก่เราในชีวิตของเรา และเรายังเห็นอีกว่าที่ไหนมีความขัดแย้งไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แตกแยกกัน ที่นั่นจะมีความวุ่นวาย มีแต่ปัญหา มีแต่ความขัดเคืองใจกัน มีแต่สิ่งที่ทำให้เราเสียใจอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงบอกกับสาวกว่า อย่าห้ามคนอื่นที่กำลังรับใช้พระเป็นเจ้า เราก็อุ่นใจนะครับพี่น้องที่คำสอนของพระเป็นเจ้ากำลังนำทางชีวิตของเรา ที่เรานั้นจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รับใช้ด้วยกัน เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน ขอพระพรของพระเจ้า พระวาจาของพระองค์นำทางชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ
พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันวันอาทิตย์คิดถึงพระจากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรม รวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขับบิ๊กไบค์กดสับตะไคร้กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ